ปกติของเรานะครับไป แห่รอบอุโบสถ3 รอบ แล้วก็นำมาถวายให้ทางวัดเรา
เตวิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสาเรนะสหปัญจศีลานิยาจา
คุณพ่อวัดตลาดครับถวายนะครับให้ครบ8 รูป
มีพี่น้องหลายท่านนะครับที่ใส่ และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับก็ได้เสียง ในช่วงเช้าก็จะมีการทำบุญใส่บาตรเป็นการสมโภช ปกติเรา แล้วก็จะ หลังจากนั้นก็จะได้ถวาย พระทหารแด่พระสงฆ์ เราถวายพระสงฆ์ เสร็จ พระสงฆ์ได้ทำพระกิจเสร็จแล้วก็จะได้เคลื่อนขบวน ปกติของเรานะครับไป แห่รอบอุโบสถ3 รอบ แล้วก็นำมาถวายให้ทางวัดเรา สำหรับพี่น้องและลูกหลานนะครับที่ เราจะได้ถวายพระทหารกับทางพระสงฆ์นะครับ ก็ขอพี่น้องได้ช่วยกันนะครับ ยกว่าไปนะครับที่คณะพระสงฆ์นะครับเราจะทำการถวาย นะครับ ก็ขอให้เราได้ช่วยกันนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนังโภสนานังอุตตังวรัง พุทธัสสะภูเสมะ กันเลย อิมานิมะยังพันเต ปังสกุจีวรานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวรานิปฏิคันหตุอัมมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารพร้อมกับของที่เป็น
เมื่อรถกองยาวมาถึงเราก็ได้เคลื่อนขบวนกฐินย่อยนะครับ หรือกฐินบริวารนะครับก็ขอให้นำออกมานะครับในช่วงนั้นนะครับเราจะได้แห่กฐิน แล้วก็ นำมาถวายกับทางพระคุณเจ้าหรือทางพระสงฆ์วัดเรานะครับ หล่นซอง เอารอรถแห่นิดหนึ่งนะครับทางผู้ช่วยวัดแจ้งมาเมื่อกี้นะครับว่ามีรถแห่ นะครับเราก็จะต้องรอนะครับ
อิติโกเตนะเตนะมุจเกนะธรรมาปยันโตอิตุปะเทนะวิจินาจิตวามุนิโทตันเตจะสาภวตุเต ชยมังคลานิทุกา จิติมุจเกนะสุขัง ทังพระมังวิสุทธิชุติเมติตตาทิทานา
เวรมณีสิกขาปะทัง
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
ได้จุดธูปเทียนที่ โต๊ะบูชาพระรัตนตรัย เสด็จกล่าวพระสามครั้ง กล่าวคำนิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ อิสาเรนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย หลับแล้ว จงกลางกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยตลอดกาลนานเทอญ สาธุ นิพพานังโหตุ เมอนาคเตกาเล สัพเพเทวา สังฆัสสะ โอโนสยามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
คุณพ่อบ้านตลาดครับถวายนะครับให้ครบ8รูป นะครับครอบครัวคุณแม่ คุณทองสมุนัน ครับ ท่านได้เตรียมปัจจัยส่วนครอบครัวส่วนตัว นะครับร่วมทำบุญถวายพระเจ้า นะครับขอบคุณครับ
ก็ไม่ได้ ปฏิบัติถือ
นั่นแหละนะครับว่าของท่าน เท่าไหร่นะครับก็มาพร้อมกรรมการนะครับ สำหรับ ในส่วนของพระทหารเพลนะครับก็ได้ คน นะครับก็จะได้ เวลาพอดีนะครับก็ให้ลำเลียงพระทหารเพลมาเลยครับช่วยกันนะครับพี่น้องเราฝั่งทางด้านหลังนะครับก็ ลำเลียงพระทหารเพลเข้ามานะครับวันนี้ขอบคุณท่าน นายกอธิวุฒิอินทระนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านสโนท่านผู้ใหญ่ อริพงศ์นะครับท่านสปต.ก้านท่านเลขาคันชิตสะสมนะครับพี่น้องท่านสมาชิกอบต.สุริยนต์แสงบุญและพี่น้องหลายหมู่บ้านนะครับที่ ได้เดินทางมาร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพกฐินร่วมกันครับวันนี้นะครับอีกสักครู่เราท่านก็จะทราบยอดนะครับว่ากฐินปีนี้เราได้เท่าไหร่นะครับก็ ทางรายรับรายจ่ายก็คงจะทราบพอคร่าวๆนะครับวันนี้นะครับแต่เรื่องรายจ่ายเนี่ยต้องแจ้งพี่น้องว่าก็คงจะมันจะเสร็จสมบูรณ์ไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าการทำอาหาร นะครับก็เป็นไป อย่างประหยัดนะครับพวกเราก็นำข้าวนำปลามาช่วยเหลือกันนะครับก็ คิดว่าค่าใช้จ่ายคงไม่เยอะนะครับไม่เกิน
ไปรับจากทางพระครูเลยนะครับ ครับเราไม่ต้องไปหยิบเองนะครับให้ทางพระเจ้าได้ ให้นะครับจะเป็นสิริมงคลนะครับก็จะเป็นสิริมงคล นะครับเราไปไว้ที่บ้านบูชา นะครับ เราเอาไว้บูชาที่บ้าน นะครับ
เจ้าสาวแหล่จ้า
ยอดเหรียญ
พระใจไม่แค่
พอน่ะ
นะครับ
มาคอยอ่ะ
ก็คงนะครับใจเย็นๆร่วม
ไม่รู้เอง
สนใจ
นู่นไงเอาเลย
ต่อไป แต่ละถ้วยก็จะงานสำคัญสำคัญด้วย
ตั้มสิตั้ม
อย่าถ่ายคนตั้มเด้อ
นะครับ คุณน้องในสังชัยนะครับ
บ่ตั้ม
คุณ
จิ้มข้าวเหนียวจิ้มแล้ว
แขกโลภานะครับที่ ได้นำของ
เดี๋ยวอยู่บ้านไม่ได้นึ่งเลย
นะครับ ตะโกนมาให้นะครับ ความไม่ดีเราก็
พอแล้วมันพอแล้ว
เพื่อใจบุญ นะครับ ก็ให้มันทั่วถึง ทุกๆคนนะครับ ต่อมาก็มีโรงทานที่สามนะครับทีมงานของ สำหรับ จากทุก
กันนั่นแหละ
ที่เรานะครับไทยพระภาพ
จังสัน คนคือบ่มีสามตาคือมีสองตา
เวลา อดีตคุณพ่อผู้ใหญ่สามารถของเราได้ นะครับขอครับได้ นะครับ ให้ท่านได้อิ่มหนำสำราญก่อนที่เราจะได้นะครับพรนำนะครับตามประเพณีของเรา สนุกสนานเล็กน้อยๆช่วงปีหนึ่งนี้ขออนุโมทนาบุญนะครับกับลูกหลานของเราที่ท่านผู้ใหญ่ได้ส่งซองนะครับเรียนให้ทราบนะครับขอขอบคุณ ความสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงปกปักรักษาคุ้มครอง นะครับลูกๆหลานของเราที่นำซองกฐิน